วันนี้เป็นวันออกเดินทางที่จะไปต่อที่ประเทศ
Singapore อยู่ที่นี่ก็กลางๆนะ ก็ไม่ได้คิดถึงอะไรเหมือนที่อื่น ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ แต่มันมันเป็นที่ความรู้สึกนะ ถ้าพูดถึงอาหารแล้วว่าชอบของมาเลเซียมากกว่า แต่ที่นี่อาหารก็โอเค สภาพแวดล้อมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเรามาอยู่กลางเมืองไงก็สรุปโดยรวมที่นี่ไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดี
เช้านี้เราก็เรียก Grab มาส่งที่ข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ departure แต่ว่าทำไมคนมายืนรอกันไม่รู้อะ
ก็เขาก็ไม่ได้ตรวจตั๋วอะไรนี่
departure ก็แปลว่าเครื่องบินออก แล้วเขามารอคืออะไรอะ ถ้าเกิดเป็นขาเข้าก็ว่าไปอย่างใช่ปะ แต่เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรนี่นะ ทำไมถึงมีคนมายืนรอวะ ไม่เข้าใจ ถ้าเขาจะยืนรอนี่ก็คือยืนรอขาขาเข้าสิ ขาเข้าประเทศอ่ะ อันนี้มันขาออก เมื่อกี้มีเงินดองเหลืออยู่แสนสาม ทั้งหมดนี้ก็แปดดอลลาร์ Singapore
สองร้อยกว่าบาทน่ะ ประมาณสองร้อย
ใบแรกสิบเก้าโล
ไอ้เหี้ย
เราซื้อน้ำหนักมาเท่าไหร่ ยี่สิบไหม ตึกตึก ตึกตึก ไอ้ยา
อ่ะเอานี่เบากว่าเหรอ
สิบแปดโล
อ้าว
วันนี้เราจะขึ้นสายการบิน vietjet air ไปแล้วกระเป๋าสองใบ เมื่อกี้เช็คอินที่เคาน์เตอร์ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว เช็คอินตรงนี้ผ่านตมตรงนี้ใกล้มาก
อ๋อ
เมื่อกี้นี้เขาถามอะไรบ้าง
เขาถามหาตั๋วหลังจาก Singapore ไปไหน
เขาถามว่าจะไปสิงคโปร์กี่วัน
ใช่
แล้วก็แล้วจากสิงคโปร์เนี่ยจะไปไหนต่อ
แล้วก็ถามใบฉีดวัคซีนโควิดด้วย Singapore ยังตรวจอยู่ เรามีตั๋วไปต่ออยู่พอดี เราก็เลยโชว์ให้เขาดูจากในมือถือ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะถ้าเรายังไม่ได้ซื้อเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร
ข้างบนนี้คือชั้น departure แต่เดี๋ยวจีจะลองลงไปข้างล่างดู เพราะว่าตอนขามาไม่ได้ดูอะไรเลย เพราะว่ามันดึกแล้ว เนี่ยทำไมถึงมีคนมายืนรอตรงนี้จีก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นขาออกนะ ขาตอนขึ้นเครื่องไปต่างประเทศอ่ะ อยากจะลงไปข้างล่างตรงชั้น arrival อ่ะ ไม่รู้ลงยังไงนะ ข้างนอกไม่มีทางลงนะ เดินมาสุดแล้วเนี่ยไม่มีทางลงข้างในก็ไม่มีลิฟต์นะ หรือว่าเราต้องเดินไปให้สุด ตรงนี้เราก็เดินแล้วนี่ มันตันอ่ะ อันนี้คือชั้น departure ลงแท็กซี่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เดินเข้าไปก็คือเช็คอินกระเป๋าขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ แล้วทีเนี้ยมันจะมีรูอยู่รูนึงอยู่ตรงนี้ <laughs> คือข้างในอ่ะไม่มีบันไดเลื่อน ไม่มีลิฟต์ ไม่มีอะไรที่มันสามารถที่จะขึ้นหรือลงได้เลยนะ เราต้องเดินออกมาเพื่อที่จะเข้ารูนี้
อ๋อ
มีข้างบนกับข้างล่าง Arrival อยู่ข้างล่าง แสดงว่าเวลาเราขามา เราต้องขึ้นมาข้างบน คือ Arrival อยู่ชั้นหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็เราต้องขึ้นมาชั้นสองเพื่อที่จะเรียกแท็กซี่ขึ้นมา ปกติเขาจะมีจุดชมเครื่องบินใช่ป่ะ อันนี้ไม่ใช่จุดชมเครื่องบินนะ จุดชมคนรับกระเป๋า อันนี้เขาบอกว่ามีโควิด test area ด้วยนะ
อ๋อหรือไอ้ที่นั่งตรงนั้นนึกว่าตัดผม
เดินลงมาชั้นหนึ่งแล้ว ตอนขา arrival อ่ะ พอลงเครื่องใช่ปะมันก็จะออกมาทางตรงนั้นอ่ะ ป้ายสีน้ำเงินตรงนั้นอ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็เดินตรงมา ทางซ้ายสุดก็จะเป็นแท็กซี่ ทางขวาสุดก็จะเป็นป้ายรถเมล์ เดี๋ยวเราไปดูป้ายรถเมล์กัน นี่ไงเขาก็เขียน bus station เนี่ย ตอนขามาวันแรกมันมาดึกแล้วไง แล้วพวกเราก็คิดว่าอยากจะนั่งแท็กซี่อยู่แล้ว ไม่ได้จะไปนะมาดูเฉยๆ เบนทันหนึ่งห้าสองเนี่ย รู้จักอยู่ที่เดียวอ่ะเบนทัน นั่งรถเมล์ก็ถูกดี แต่ว่าจีคิดว่าถ้าเกิดว่าใครมาแล้วว่ามีกระเป๋าอะแท็กซี่ยังไงก็คุ้ม เพราะว่ามันก็ไม่แพงเรียกแกร็บอะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูแท็กซี่นะ
แนะนำว่าก่อนมาให้โหลดแอปที่ชื่อว่าเวียดนามบัส
ยังไงคนมาเที่ยวก็ต้องมีกระเป๋าอะ
อ๋อใช่
กระเป๋าใหญ่ยังไงนั่งแท็กซี่ก็ไม่แพง นั่งแท็กซี่จากที่นี่เข้าเมืองก็น่าจะสักประมาณสองร้อยบาท
หรือเรียก Grab ก็ราคาพอๆกัน
เนี่ยเขาเขียนว่า bus station เห็นปะคนลงเครื่องมา ก็จะมาลงตรงนี้ คนรอก็รออยู่ข้างนอกร้อนๆแบบนี้ แปลกดีเนาะ Arrival อยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ ที่คนมุงมุงกันอะเนี่ยเนี่ยป้ายป้ายตรงเนี้ย เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายมา มันก็จะเจอแท็กซี่ ป้ายเนี้ย ป้ายเนี้ยก็เขียนแท็กซี่ใช่ป่ะ ตรงไปปุ๊บ แต่ว่านะ แต่ว่านะ แท็กซี่คันแรกๆอ่ะ มันก็จะเป็นแบบไม่ใช่มิเตอร์นะ เราต้องถามเขาดีๆว่าเป็นมิเตอร์หรือเปล่า นี่ไงคนก็จะมาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้ แต่บางทีก็จะไม่ใช่มิเตอร์ ต้องถามเขาดีๆ พวกร้านอาหารอะไรก็อยู่ข้างนอกหมดเลย ข้างในไม่มีร้านอาหารอะไรเลยนะ มีแต่ซิมขาย จาก Arrival ตรงนั้นใช่ไหมถ้าใครจะกดเงิน ยังไม่มีเงินดองเลย ก็นี่เลย ตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้อะไรอ่ะเจลหรือลา ทำไมมันขาวๆ ตรงนี้ก็คือ international ส่วนถ้าเกิดว่าเดินตรงไปก็คือ domestic
โอ้
ยังมีอีก terminal หนึ่ง
นี่อีกตึกนึงเออใครมาต่อเครื่องบินในประเทศก็เดินไปนู่นเลย <laughs> ก็กฎของสนามบินนี้ผู้โดยสารขาออกจะต้อง
สนามบินนี้เหรอ หรือทุกที่ทั่วโลก
สนาม เฉพาะของประเทศเวียดนามสนามบินขาออกทุกแห่งของประเทศเวียดนามที่ออกนอกประเทศอ่าถ้าเกิดมีเงินสดจำว่าเงินสดเกิน ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ถ้ามีจิวเวลรี่พวกเพชรพลอยต่างๆน้ำหนักรวมเกินสามร้อยกรัมถ้าเกิดมีเหล็กหรือหินซึ่งรวมถึงทองด้วยในมูลค่าเกินสามร้อยล้านดอล มันเท่าไหร่วะ ประมาณสี่แสนห้า
สี่แสนห้าหมื่นบาท
หรือถ้ามีพวกนี้ต้อง declare
ถ้ามีจิวเวลรี่ทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีมูลค่ามากกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท หรือ สามแสนดอง ก็คือต้อง declare
อืม declare อืม
เดี๋ยวเรากำลังจะผ่านตมแล้วนะ อยู่ข้างหน้านี้นะ ที่นี่เขาให้ถอดรองเท้าทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบอะไรก็ถอดหมดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกระเป๋าเล็กๆอ่ะ เราก็เอาจับใส่กระเป๋าใหญ่ให้หมด แบบรวมเป็นที่เดียวกันอ่ะ แล้วก็พวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ก็แยกออกมา ของเราประตูสิบ ที่นี่สนามบินไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ
เรียกว่าขึ้นรถแน่เลย
เออว่ะ
ตรงข้างล่างแบบนี้
ตรวจพาสปอร์ต เนื่องจากเราเป็น low cost เราก็ต้องขึ้นรถเมล์ไป โอ้ขึ้นข้างหลังเลย โอเค วิธีขึ้นทั้งหน้าทั้งหลัง ที่นั่งของเราเบอร์สามสิบ Take off ประมาณบ่ายสองเกือบเกือบครึ่ง
Cập nhật thông tin về lịch bay Approach Singapore. The long twenty-nine degrees Celsius. Before leaving the aircraft.
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
Và không sử dụng bất cứ thiết bị điện tử nào cho đến khi rời khỏi máy bay. Quý khách lưu ý không hút thuốc, bao gồm cả thuốc lá điện tử và.
Thank you. เดินเข้ามาถึง ฝา ถึงแล้ว สิงคโปร์ทำไมไม่ค่อยตื่นเต้นมากสักเท่าไหร่เหมือนตอนมาครั้งแรกมาครั้งแรกนี่ตื่นเต้นมาก
อ๋อ
อะไรก็ อะไรบ้าง Have you submit your S G arrival card? ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ submit มาเขาก็มีบาร์โค้ด คิว อาร์ code ให้ยิงแล้วก็ submit เอาตอนนี้เลยก็เลยก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเน็ตก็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 มีเน็ตไหม ของประเทศไทยอ่ะ ใช้แบบ automate ได้ด้วยนะ ออฟกรอกฟอร์มมาแล้วใช่ไหม
บอกแล้ว
automate ทางนี้เอาพาสปอร์ตทางนี้ เราจะเอา automate หรือจะเอาให้เจอหน้าคน แต่ใจจริงจีอยากไปตอมอมากกว่าว่ะ คนน้อยดี อันนี้คนเยอะอะ
โอ้ตมจะได้ปั๊มด้วยนะ
เออ ไปตอมอดีกว่า
ไปปั๊ม
ผ่านตอมอข้างหลังมาแล้วเขาไม่ปั๊มให้ล่ะ อุตส่าห์จะเข้าช่องตอมอเพื่อที่จะได้ตาปั๊ม ไม่มีตาปั๊ม
ไม่ปั๊มเลย แล้วให้ลงทะเบียน เอส จี อะไรวอลการ์ดอะไรเนี่ย
มาเพื่ออะไร
ไม่เห็นได้ได้ทำอะไร
ไม่เห็นตรวจอะไรเลยอ่ะ
หรือว่าเขาจะไล่ข้อมูลอยู่แล้ว
ของเรา วี เจ แปดหนึ่งห้า สายพานที่สี่
เคาน์เตอร์สี่
ได้แล้วใบแรก มาแล้วสีชมพู ปิกาจู
โอ้
เป็นสนามบินที่หรูมาก ห้องน้ำหรูมาก
หอมด้วย
เมื่อกี้ออกมาจากตรงนี้ ออกช่อง nothing to declare แต่เห็นมีคนสแกนกระเป๋าเยอะเลย ไม่รู้ทำไมนะ เมื่อกี้ออกมาจากทางนี้ ตรงมาก็มีบอกว่า bus to city แต่เราไม่ได้ไปบัสนะอ๋อนี่ไง เอ็ม อาร์ ที ไปทางขวาเหรอ ถ้า bus to city ก็คือลงข้างล่างตรงนี้ เอ็ม อาร์ ที ก็ไปทางนี้ เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาก็เดินไปทางนี้ทั้งนั้นแหละ ตรงนี้ก็คือแท็กซี่เข้าเมือง ถ้าตรงไปก็เป็น เอ็ม อาร์ ที เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะหกโมงแล้วเหรอ ที่นี่เร็วกว่าที่ไทย มีหน้าทำไมหกโมงแล้วอะนั่งเครื่องมาตั้งแต่บ่ายสองมาที่นี่ <laughs> หกโมงได้ไงอะชั่วโมงเดียว มันไม่ได้มีรถไฟโดยตรงเหรอ ต้องนั่งบัสไปอีกทีหนึ่ง มันมีทางแยกนะ ถ้า bus to Jewel ทีหนึ่งทางซ้าย bus to เอ็ม อาร์ ที ไปทางขวา ของเราไปทางขวา bus ถึงแล้ว นั่งบัสอันนี้มาถึง Terminal สาม ตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal สาม เรามาจาก Terminal สี่ นั่งรถบัสไกลมาก ทีนี้ก็จะหาไป เอ็ม อาร์ ที
Train to City
นี่นี่นี่ Train to City คืออันนี้ บันไดเลื่อนทีเดียวสองชั้น ลงบันไดเลื่อนมา ลงมาจากบันไดเลื่อนตรงนั้น เลี้ยวขวาตรงนี้ป้ายมันก็เขียนว่า เอ็ม อาร์ ที มีเงินอยู่แค่แปด Singapore ดอลลาร์ Ticket Service Kiosk ใช้บัตร เอ ที เอ็ม แปะเฉยเลยอะ ขึ้นขึ้นไปก่อนมันมีอยู่แค่คันเดียวอะนะ ถึงแล้วทานาเมล่า แล้วก็เดินข้ามมาก็เขียนว่า To City เมื่อกี้ลงมาจากบันไดเลื่อนตรงนี้ ตอนนี้คือกำลังหาทางออก มันไม่ได้บอกว่าตัดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกเลยตกลง กูไม่รู้ว่าเสียตังค์เท่าไหร่
ค่ารถไฟเมื่อกี้นี้จากสนามบินมาที่พญาเลบาก็ประมาณ หนึ่งจุดหก เหรียญ Singapore ออกมาเจอโลกภายนอก ทำไมคนมันเยอะแบบนี้ ตรงนี้สิงโพสเซ็นเตอร์ จากสถานีรถไฟมาที่โรงแรม ดูจากแผนที่ก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ด้วยกระเป๋าสองใบนี้ มันเลยดูไกลทันทีอุ๊ย ที่พักใหม่ของเรา เปิดเข้ามา เตียงนุ่ม ทางซ้ายไม่มีอะไร ไม่มีตู้เสื้อผ้า อันนี้คือที่วางผ้า อันนี้
จากนี้ไว้
หน้าต่าง
ไว้
เอ๊ะแต่เราเพิ่มราคาห้องเพื่อเปิดหน้าต่างนี่ เมื่อกี้ลงไปเห็นมันมีไอ้ตรงนี้ที่เดียว เพราะว่าในรูปอะ Agoda มันมีสามอัน แต่อันนี้มีแค่อันเดียว ก็เลยสงสัยก็เลยลงไปถามเขา เขาก็บอกว่าอันเนี้ยห้องเนี้ย superior แล้ว ถ้าเป็น standard อะสิบสามตารางเมตร ถ้าเป็น superior ก็สิบห้าตารางเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยาวห้าใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม ห้าคูณสามก็สิบห้า ห้องน้ำอีกหนึ่งก็เป็นสิบหก ก็สิบหกตารางเมตรก็น่าจะใช่อยู่นะ
อืม
ห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัวสองอัน
ผ้าเช็ดตัว
ไม่มีผ้าเช็ดหน้า ส้วม สบู่ ไม่มียาสระผมอ่ะ
ก็ก็รวมกับยาไออาบน้ำไง
Hair and Body Wash อันนี้อะไร แปรงสีฟันเหรอ ฝักบัว โอเค ห้องมาตรฐาน มีเครื่องเป่าผมอยู่ตรงนี้ รักที่สิงคโปร์เขาเป็นแบบนี้นะ เนี่ย สามตาแบบนี้ ทั้งหมดนี้
ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาท ตกคืนละ สามพันห้าร้อย กว่าบาท แต่นะ จองเพราะว่ามันจะได้ cashback คืนหลังจากที่เช็คเอาท์เนี่ย ภายใน หกสิบ วัน จะหักไป สองพันเก้าร้อย กว่าบาท ฉะนั้นสุดท้ายแล้วราคาห้องนี้จะเหลือ ห มื่นสี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาท ตกคืนละ สองพันแปดร้อย กว่าบาท ก็ถือว่าแพงอยู่ดี แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงเดือนธันวาคมก็จะเป็นเดือนที่ช่วงห้องราคาสูง แถมยังคาบเกี่ยวกับวันคริสต์มาสอีกด้วย ฉะนั้นก็จะแพงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นความอยากของอ๊อฟเองที่จะมาช่วงเวลานี้
จี้ จี้ search ในวันอื่นน่ะ มกราวันธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบพันเก้า
ช่วงนี้ก็จะพุ่งเป็นพิเศษนะ <laughs> เป็นครั้งหนึ่งที่เราอยากจะมาช่วงคริสต์มาสก็เลย
อย่าใช้คำว่าเราอีกแล้ว
อ่ะ ครั้งหนึ่งที่ออฟอยากจะมาช่วงคริสต์มาส แล้วก็เคยมาเมื่อแปดปีที่แล้วไม่ได้มานานแล้วก็อ่ะเอาสักครั้งหนึ่ง ห้าคืนรวด
ค่าห้องแพงมาก
เคยจ่ายแพงกว่านี้มาแล้วที่อินเทอร์ลาเกนสวิตเซอร์แลนด์
มันเทียบกันได้ที่ไหนหรอ อันนี้ถอนตู้ ยู โอ บี นะ
อาหารของเราวันนี้ Egg fried rice ข้าวผัดไข่
เฮ้ยแต่ในรูปมันมีไก่สองชิ้นนะ ของจี้ spicy fried rice spicy แพงกว่าไข่ว่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีแต่ไข่ ไม่มีพริก แต่ของจี้อ่ะมีพริกแล้วก็มีไข่ แต่ของออฟมีซอสด้วยอ่ะ
ใช่จริงๆด้วย ผิดแน่เลย ใช่จริงด้วย
อันนี้ เจ็ดจุดเก้า เหรียญ อันนี้ หกจุดเก้า เหรียญ
อร่อย แต่มันก็คือข้าวผัดไข่อะเนาะ
ของจีเผ็ดมากเลยอ่ะ เผ็ดแบบแซ่บมากเลยอ่ะ พี่ชิมดิ อืม สไปซี่
เออนะ จริงๆแล้วแต่วันนี้แต่ตีเอาไปแล้วก็เลยเออเออเอาเอ็กก็ได้วะ
<laughs> อันนี้น้ำอะไร อืม ซอสอันนี้อร่อยดีนะ มีความเผ็ด อุ๊ย <coughs> เผ็ดอ่ะ อันนี้มันไม่เผ็ดก็เลยใส่ให้ซอสเผ็ดมา อ้าว แล้วทำไมอันนี้แพงกว่า อืม อร่อยดีนะ ทำนานแต่ว่าอร่อยก็โอเค อืม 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 ไก่เนื้อนุ่ม
โอ้ยืดเลย ไก่หรือชีส
<laughs>
อืม
อืมมันกรอบเลย
กรอบ อืมกรอบอร่อยมาก
เขาทำนานนะ แต่พิถีพิถัน อร่อยมาก ทั้งร้านมีคนเดียว คนรับออเดอร์ คนทำ
แล้วตอนเข้ามาครั้งแรกนี่เขาอยู่ไหม
ไม่อยู่เขาอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
แล้วมันมีเสียงไง
อ๋อ
กุ้งกิ้งไง เขาก็เลยออกมา
เพราะว่าเราตอนนี้แทบไม่มีเงินสดแล้วที่ food court ข้างๆนี้ก็ไม่รับเงินสดเราก็เลย
ไม่รับบัตร
เออไม่รับบัตรพูดผิด <laughs> ไม่รับบัตรเออแปลกนะ Singapore ไม่รับบัตรก็เลยเออเดินมาเจอร้านนี้เดินเข้ามาถามอ่ะรับบัตรก็โอเคกินร้านนี้แหละน้ำ mango peach สามจุดสองเหรียญเออ โอเค แต่ว่าจางๆนิดนึง
สองจุดสอง เหรียญ ก็ประมาณ ห้าสิบบาทใช่ปะ
ใส่น้ำร้อนแล้วมันเป็น
งาดำ
ซุปงาดำ
ใช่ ซุปงาดำตั้งสามซองเนี่ย ที่ชอบกินอันนี้ หากินยากนะ อันนี้ powder เอาไปโรยมั้ง ซื้อไปกินที่ยุโรปดีวะ วันนี้ซื้อ Fair Price มีน้ำอัดลม น้ำเปล่า ขนมนมเนย คล้ายๆกะละแม หนึ่งกว่าๆเอง
ไหนไหน
ขนมปัง กล้วย ส่วนใหญ่จะเป็นขนมทั้งหมดนี้ เจ็ดร้อยบาท
มะม่วงพุดดิ้ง
มันแปลกตรงไหน
นะของที่อยากกิน
โอ้ย
อื
ระวังเข้าหลอดลมนะ
ม กลัวไปหมดทุกอย่างอ่ะคนเรา
<laughs> ก็เมื่อกี้ดังพรวบ
อร่อยมาก
แช่เย็นดิ ตู้เย็นมีด้วยล่ะ เพิ่งเห็นเนาะว่าห้องนี้มีตู้เย็นด้วย
เออ
แล้วก็เปิดออกมาปึ๊บ เฮ้ย เป็นตู้เย็น ไม่รู้มาก่อนว่ามีตู้เย็น ทำไมไฟโรงแรมถึงต้องสลัว พอดีว่าเช้านี้มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาบอกว่าไอ้เพดานข้างบนน่ะ น้ำมันรั่ว เอ้ยแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าน้ำมันรั่วนะ แต่ว่ามันมีรูๆอะไรก็ไม่รู้ เออเออก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแหละนอนอยู่ทั้งคืนแต่ไม่เห็น แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้ย้ายตอนนี้เลยได้ไหม เอาตอนนี้เลยเหรอ
ถ้าเราไม่อยู่ขึ้นมาทำไง
ถ้าเราเออนั่นดิถ้าเราไม่
หรือว่าเขาจะมาขนออกไปให้
สงสัยเขาจะขนมาให้ แล้วของของเราเนี่ยมันเยอะมากนะ
คือ
แล้วก็เมื่อคืนอุตส่าห์ set up ซะอย่างดี แล้วก็ต้องเก็บรวบรวมเอาไว้ในไอ้ตะกร้าใบนี้ อันนี้คือสภาพห้องใหม่ ที่เมื่อคืนอุตส่าห์จัดซะดิบดี เซตเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย เช้านี้ไม่ใช่เช้าแหละ สิบเอ็ดโมงแล้วจะต้องมาจัดใหม่ แต่ว่าห้องนี้นะ มีครบเลยนะ ตู้เสื้อผ้าเป็นตู้เลยนะ ห้องที่แล้วไม่มีตู้นะ แล้วก็มีตู้เย็นเหมือนกันอ๋อตู้เย็นเหมือนกัน แล้วก็ห้องนี้มีหน้าต่างด้วย เราจะเห็นแสงอาทิตย์ แสงเดือน แสงตะวันแล้ว แม้ว่าวิวจะไม่ได้สวยอะไร แต่ว่าก็อย่างน้อยก็เห็นแสงท้องฟ้า เหมือนเขาจะปิดปากไง ปิดปาก ห้องเมื่อกี้ห้องเกาะหน้านี้มันมีรูอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยให้ห้องนี้มา แต่ว่าเราจะต้องมา set up ใหม่ในเวลา สิบเอ็ดโมงที่เรากำลังจะเดินทางออกไปเที่ยว
เราก็คงต้องกลับมาทำทีหลัง คือของเราไม่ได้มีมูลค่าอะไรแต่มีความสำคัญ แล้วก็เซตพื้นที่ทำงานอีกรอบนึง